สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ อ่าช่องกล้วยทับลิงบัวนะครับ ตอนนี้ก็ เลิกงานแล้วนะครับ ได้เวลากลับบ้านแล้ว อ่ามีคนถามผมก็มาเยอะว่าร้านผมขายกล้วยย่างเนี่ยตั้งแต่เวลาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับ ผมเริ่มขายกล้วยย่างนะครับ อ่ามาถึงที่ หน้าสกายวอล์กนะครับเก้าโมงครึ่งนะครับ เตาแรกเลยก็จะกินได้อยู่ที่ประมาณสิบโมงนะครับ แล้วก็ เลิก ประมาณบ่ายสองนะครับอยู่ที่ว่าลูกค้าเยอะลูกค้าน้อยนะครับถ้าเกิดบางทีก็ หมดไวนะครับเที่ยงเที่ยงครึ่งก็หมดแล้วนะครับ จะย่างอยู่ที่ประมาณสองชั่วโมงครึ่งถึงสามชั่วโมงนะครับจะ ย่างอยู่แค่ประมาณนี้นะครับก็อยู่ที่ห้าสิบถึงหกสิบหวีต่อวันนะครับ เพราะว่าร้านเราจะ ไม่ ทำเยอะแล้วก็ไม่เพิ่มนะครับ
พอไหม พอไหม กำลังกาค่ะ อ๋อฮะตอนนี้ถึงหนองยาแล้ว พี่ตรงปั๊มน้ำมันนะลูก โอ้กูดิ้นไม่ได้เลย
บางทีลูกค้าที่มาจากไกลๆก็บางทีมาก็ไม่ได้ทานนะครับเพราะว่า อ่า มาบางทีมาก็หมดก่อนนะครับ เพราะว่าร้านผมเนี่ยจะขายเป็นชุดนะครับชุดละสามสิบสี่สิบห้าสิบ แต่ช่วงหลังๆเนี่ยจะ ขาย ลูกค้าเนี่ยจะซื้อกันที่ชุดละห้าสิบกันเยอะนะครับก็จะหมดไวนะครับ บางคนมาก็ห้าสิบสี่ชุดสามชุดสองชุดไปเลยนะครับ กล้วยปิ้งร้านผมจะมีแค่น้ำกะทิอยู่แค่รสเดียวนะครับคือกะทิมะพร้าวอ่อนนะครับเพราะว่า ร้านเราจะไม่ ทำกะทิหลายรสนะครับเพราะว่าการขายกล้วยปิ้งเนี่ยถ้าเกิดเรามีน้ำกะทิหลายรสเนี่ยเราต้องออกงานนะครับ ออกงานบุญ ออกงานที่เขาจัดตาม แหล่งทั่วไปนะครับแหล่งท่องเที่ยวอย่างนั้นเราจะได้นะเราจะได้ดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดเราขายอยู่กับที่เงี้ยเราอาศัยว่าเอาลูกค้าประจำมั่ง เอาลูกค้าขาจรมั่งเนี่ยเราก็กำหนดเลยนะครับว่าวันหนึ่งเราจะย่างสักกี่หวีนะครับ เราย่างแค่พอเราอยู่ได้ก็พอนะครับ จะได้ไม่เหนื่อยเรามาก บางทีเราทำอะไรเนี่ยเราต้องถึงนึกถึงสุขภาพร่างกายเราด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราจะโหม โหมงานไปอย่างเดียวเลยเงี้ยโดยที่ว่าไม่ได้ดูแลสุขภาพตัวเนี้ยบางทีเงินที่เราทำมาเนี่ยอาจจะมารักษาตัวเราเองได้นะครับ พยายามทำทำเท่าที่พอนะครับแค่มีกินมีใช้ก็อยู่ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางหนองหญ้านะครับอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเป็นเส้นทางที่ผมขับรถกลับบ้านกับแฟนทุกวันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแฟนผมนะครับแฟนผมเป็นคนขับนะครับ ส่วนผมก็จะเป็นคนนั่งนะครับ นั่งสบายกว่าขับนะครับไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับ แถวนี้ก็จะมี ดงกล้วยเยอะนะครับ เห็นไหมครับก็จะมีร้านค้า ขายพวกฟักทองฟักข้างทางนะครับ ส่วนมากแถวนี้ก็จะเป็นพวกดงกล้วยพวก ทำพวกการเกษตรกันเยอะนะครับ ส่วนไปตรงข้างหลังนู้นน่ะก็จะเป็นพวกรีสอร์ทนะครับรีสอร์ทเยอะแต่มันมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าเขาอยู่ข้างในนะครับ เพราะว่าผมขายกล้วยกันมาผมเริ่มกันมาตั้งแต่ขับสำล้อกันเลยนะครับ ผมจะขับเส้นนี้มาตลอดนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเราผ่านเข้าไปทางเมืองเนี่ยมันจะไกลกว่านะครับถ้าเกิดเราผ่านมาเส้นอ่า หนองหญ้า อ่าติดต่อกับเกาะสำโรงเนี่ยเขาก็จะใกล้กว่านะครับ ก็จากบ้านผมมาขายของก็อยู่ที่ประมาณสิบเจ็ดกิโลนะครับไปกลับก็สามสิบกว่ากิโล นะครับ นี่เราก็ขับรถไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวก็จะถึงสามแยกแล้วนะครับก็จะถึงสะพานใหม่นะครับเป็นสะพาน ที่อ่ามี ความโค้งนะครับ เป็นความโค้งของสะพานก็จะดูเป็นเอกลักษณ์สวยไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุมชนร้านค้านะครับของ ตำบลหนองหญ้าเขา นี่ครับอันนี้คือสะพานใหม่นะครับเป็นสะพานที่สร้างรอยต่อระหว่างเกาะสำโรงกับหนองหญ้านะครับ จะเป็นสะพานโค้งนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำนะครับเป็นแม่น้ำแควน้อยแล้วก็มีรีสอร์ทนะครับ เมื่อก่อนเส้นทางนี้จะไม่มี อ่าสะพานอันนี้นะครับ ก็คนตำบลเกาะสำโรงก็จะต้องวิ่งเข้าไปในทางเมืองผ่านศาลากลางเพื่อที่จะเข้าเมืองได้นะครับ แต่นี้พอสร้างสะพานอันนี้เสร็จแล้วก็ จะ สะดวกสบายสำหรับคนเกาะสำโรงนะครับก็จะได้มีทางลัดกันไปเข้าเมืองได้สบายนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอ่าสวนทุเรียนนะครับเป็นสวนทุเรียน ก็ อยู่ประมาณ สองร้อยต้นน่าจะได้นะครับเป็นสวนทุเรียนเมื่อก่อนจะเป็นดงผักนะครับ ตอนนี้มีอ่า คนมาทำสวนทุเรียนแล้วก็ทำเป็นอ่ารีสอร์ทนะครับ เอาไว้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งมาร์กอีกที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสามแยกเกาะสำโรงนะครับ เลี้ยวขวาไปก็เป็นท่าอ้อนะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะออกไปที่เข้าไปข้างในก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวอีกหนึ่งอย่างนะครับคือ ต้นจามจุรียักษ์นะครับเป็นต้นไม้ที่ใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศไทยนะครับมีพื้นที่กว้างอยู่ที่ประมาณหนึ่งไร่นะครับรอบต้นรอบ รอบต้นรอบใบนะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งไร่นะครับก็เป็นต้นไม้ที่มีความใหญ่และมีความสวยงามมากนะครับใครที่มาเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีจะต้องมาเที่ยวกันที่ต้นจามจุรียักษ์นะครับ ทุกคนจะต้องมาเที่ยวมาดูนะครับว่าต้นจามจุรียักษ์เนี่ยมีความใหญ่โตขนาดไหนนะครับ บางทีนะครับการขายของเนี่ยบางทีเราเราเราทำงานกัน บางทีเราก็อาจจะมีเรื่องอ่าพูดไม่เข้าหูกันมั่งอะไรมั่งเนี่ยเพราะว่าตอนขายของเนี่ยบางทีก็เร่งๆรีบๆนะครับแต่ก็พอเลิกงานแล้วก็ เราก็ต้องอ่า หาอะไรที่แบบว่าพักผ่อนหย่อนใจ หรือชวนแฟนกินข้าวกินขนมกินก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะครับ อย่าไปเคร่งอย่าไปเครียดมากนะครับกับชีวิต
อันนี้เรา
ทำให้มีความสุขนะครับ
รู้จักกันมาสิบเจ็ดปีนะ
เพราะว่าผมกับแฟนผมเนี่ยออยู่กันมา
เจ็ดปี
ตั้ง สิบเจ็ดสิบแปด ปีแล้วนะครับ ก็มามีกินได้ก็เพราะขายกล้วยนี่แหละครับก็หามหัวหามท้ายกันมา
อันนี้ต้องอยากให้
ตรงนี้ก็มีเป็นไร่สะเดานะครับเป็นไร่สะเดามันปีปีหนึ่งก็เก็บขายได้หลักแสนนะครับ
อันนี้ต้องอยากให้คนเห็นด้วยว่าตอนที่เราเป็นซาเล้งอ่ะ เรา มาซาเล้งหักตรงเนี้ยประมาณสองครั้ง กว่าที่เราจะมีทุกวันนี้ได้
นี่ครับ ผมจำได้เลยว่าตรงเนี้ยตอนที่ผมให้แฟนผมขับสเล้งมาตอนที่
มากับลูก
ตอนนั้นที่ผมไปเอากล้วยอ่ะ กล้วยอ่ะ
เนี่ยหักตรงนี้เลย
เนี่ย
หัก
ซาเล้งหักตรงนี้เลยนะครับ
กลางลำกลางถนนเลยอะ
ซาเล้งหักตรงนี้เลยนะครับ บางทีเนี่ยการทำงานเนี่ยบางทีเนี่ยบางคนเขาบอกว่าผมมีรถสุทัศน์แล้ว โอ้รวยแล้วแต่จริงๆยังไม่รวยนะครับ ถ้าเกิดรวยผมจะต้องไม่ทำงาน
เขาก็ไม่อยากรวยด้วย
นะครับ บางทีเราจะไปฟังคำพูดจากคนอื่นมากก็ไม่ดีนะครับเพราะว่าตอนที่ ผมยังไม่มีเนี่ยก็ไม่มีใครมองผม คนส่วนมากจะมองคนที่ตอนประสบความสำเร็จ ตอนลำบากเขาจะไม่มองกันนะครับ จะมองตอนที่ประสบความสำเร็จเท่านั้น บางทีทำอะไรเนี่ยเราเห็นเขามีเนี่ยเราอย่าไปมีตามนะครับเห็นเขาขายของอะไรดีรวยเร็วเราอย่าไปทำตามนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีประสบการณ์เราไม่ได้เริ่ม เราเจ๊งนะครับ เราต้องค่อยๆฝึกไปค่อยๆค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ เหมือนผมมาแหละขายกล้วยย่างเนี่ยบางคนบอกว่าขายกล้วยย่างโอ้เมื่อไหร่จะรวย ผมก็ไม่ท้อนะครับเพราะว่า คำพูดของคนพวกนี้ผมฟังแต่ผมไม่เคยเอามาเอามาใส่ใจนะครับ ผมฟังคนที่ว่าเขาให้กำลังใจผมแม้ว่าจะเป็นแค่คำพูดเล็กๆน้อยๆแต่ผมก็รับฟังแต่บางคนที่พูดแล้ว อ่าไม่ไม่ให้กำลังใจผมก็จะปัดคนพวกนี้ออกไปนะครับ เราอย่าเอาคำพูดพวกนี้มาใส่ใจเรา แล้วชีวิตเราก็จะไม่ประสบความสำเร็จกับคนพวกนี้นะครับ ทำอะไรนึกถึงตัวเองมากๆนึกถึงครอบครัวนะครับ ว่าเราต้องเลี้ยงดูครอบครัว เราต้องอ่าหาเงินเข้าครอบครัวให้ได้ทุกวันนะครับ รักครอบครัวให้มากๆนะครับ ยังไงร้านกล้วยทอดลิงบัวก็ขอ กราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ วันนี้ก็ ได้แค่พามาดูนะครับเส้นทางที่ผมวิ่งกลับบ้านผมทุกวัน เมื่อก่อนเนี่ยผมขายสำล้อเนี่ยลำบากมากหน้าฝนเนี่ย บางทีไปถึง ฝนซัดเข้าเตามั่งเตาดับมั่ง บางทีก็เปียกพอจะแห้งชื้นโอ้ลำบากครับชีวิต เราต้องลำบากมาก่อนถ้าเกิดเราไม่อยากลำบากเราต้องมีเงินทุนพ่อแม่เราต้องรวยก่อนอย่างนั้นนะคือเราจะไม่ลำบากนะครับแต่นี้ผมกับแฟนผมก็เริ่มกันมาที่จากศูนย์นะครับไม่ได้เริ่มจากร้อยจากพันนะครับเริ่มจากศูนย์มาเลยนะครับ ก็มีได้เท่านี้ก็ภูมิใจแล้วนะครับกับชีวิตนะครับไม่ต้องไปเดือดร้อนคนอื่นหาเช้ากินค่ำสำหรับพวกผมก็คือสิ่งที่ดีสุด และ สิ่งสำคัญที่ดีสุดคือครอบครัวนะครับ จงรักษาไว้ดีนะครับ